หยุมกันยัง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 อยู่สะดอก เป็นตะเบิงคักหวะ เออ บืนบืนบืนจนควันดำจนมาปวดหัวละ <laughs> ฟ้าวหนีฝนมึงนกกับบินแซวอยู่พูเจ้ามาเจ้ามา <laughs> ฝนสิตก นก นกหยังนี่นกนางแอ่นบ่ นกนางแอ่นบ่ นกบินเซินอยู่พู นกนางแอ่นก็มาเล่นน้ำรถได้แล้วเนี่ย เบิ่งประตูรอด ประตูรอดประตูเกาะ ประตูหยังบุนี่ <laughs> ประตูนน ผู้ประตูเกาะผู้ คนขีบคนขึ้นสามคนขีบสอง สองพวงมืออนสามพวงบ่ โอ้ดมืออนเอาออกอีกสามพวงมือนี้สองพวง เร่งเขาสิปิดหีบปะแล้ว